สวัสดีค่ะ นั่งสวยๆ เก๋ๆแบบนี้ด้วยใบมีดเจ็ดฟุตนะคะ แล้วก็กระจังหน้าช้าง และด้านหลังถ้าเราจะเห็นคือตู้แอร์ตู้ใจ ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นแบบกระทัดรัดนะคะ ไม่ใช่ตัวสองเพลาธรรมดาทั่วไป เพราะเขาคือ ห้าศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ซึ่งลูกค้าสั่งใบมีดนะคะ ด้านหน้านะคะเจ็ดซึ่งคันนี้ใช้ได้เลยนะคะเจ็ดฟุตนะ ซึ่ง ห้าศูนย์สามศูนย์ นะคะ เป็นตัวสี่สูบนะคะ แต่ว่าเกียร์กับท้ายนี่เขาเป็นสามสูบสี่สูบยังไง เดี๋ยวขอดูกันอีกใกล้ๆนิดนึง ปั๊มเฮดด้วยนะคะ และเป็นไอดีโตและ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสื้อลายด้วย เหมือน หกหกหนึ่งศูนย์ เลย แต่ว่าคันหน้านะคะจะเป็นคันหน้าญี่ปุ่นนะ แล้วอย่างที่เรียนคือเกียร์กับท้ายจะเป็นตัวสามสูบ เพราะฉะนั้นดูกว้างๆกันนิดนึง เขาจะดูเป็นกระทัดกระทัดรัดที่เป็นตู้แอร์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมกันต่อว่าเขามีความเขามีความแตกต่างยังไงต่อนะคะ ที่เป็นเก่านอกคันนี้ ต้องขอบคุณลูกค้าจากกำแพงเพชรมากๆนะคะ ที่สละเวลามา แล้วก็สั่งจองนะคะ ห้าศูนย์สามศูนย์ คันนี้ไปช่วยโกยเงินโกยทอง นอกจากนะคะ มีใบมีดใหม่แล้วนะคะ มาดูสีใกล้ๆ เขาคือสีเดิมๆที่เป็นคลาสสิกนะ ดูไกลๆคือนึกว่าทำสีกันเลยทีเดียว เพิ่มเติมก็คือมีติดฟิล์มอะที่เห็น และลูกค้ามีเพิ่มเติมกระทะใหม่นะคะ ยางใหม่ไปด้วยนะคะ ไซส์นี้ก็จะดูใหญ่ๆเลย รถก็จะดูแบบภูมิเขาเรียกว่าภูมิฐาน นางนายแบบแบบภูมิฐาน ด้านหลังนะคะ ที่มีเพิ่มเติมก็มีแขนกลางที่เพิ่มไปนะคะ ตัวนี้มีจำตูดมานะคะอ๋อมีขอลากท้ายของเขาด้วยนะคะ คันนี้มาแบบเดิมๆ ดูได้เลยว่าตู้นี่คือเดิมๆ เพิ่มเติมคือแค่ติดฟิล์มนะคะ และมีแอร์ในตัวนะคะคันนี้ ซึ่งแอร์ก็เป็นเดิมๆ แล้วก็คือเย็นแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นแอร์เดิมๆของเขาที่มีมานะคะ แต่อย่างที่เห็นจากมุมกว้างๆนั้นคือเขาเป็นสีเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือแค่ตัวฟิล์มแล้วก็ตัวยางแล้วก็ชุดใบมีด ไปดูด้านในกันนิดนึงเดี๋ยวนะคะ นี่ขอดูขอยืมหน่อยนะคะ ในด้านในนะคะเปิดมาปุ๊บไฟติดปั๊บ เลิศอลังการ นี่คือเดิมๆนะคะเบาะเดิมนะคะ นี่เขาเจาะตัว control ใบมีดขึ้นมาให้นะคะ เพราะว่าลูกค้าติดตั้งเนื่องจากว่ามันน่าจะไม่มีโอ้ยชั่วโมง สองพันแปดร้อย ประมาณ สองพันแปดร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองด้วยค่ะคันนี้ เกียร์จะเป็นอยู่ด้านข้างนะคะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นแปดคูณแปดเดี๋ยว ใครถ้าใครรู้บ้างบอกกันนิดนึงนี่สิแต่แน่นอนว่าคันนี้เขาสู่กำแพงเพชรแล้วค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าว่าสีสวยชั่วโมงน้อย มียางที่ทำเป็นยางใหญ่ด้วยของบ้านเรา และใบมีดเจ็ดฟุตแบบนี้เขาเป็นยังไงนะคะ ตามกันเลยค่ะ โอเคเจอกันค่ะ ห้าศูนย์สามศูนย์ นะคะ ไปกำแพงนะคะ ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยกันให้ได้ยินกันเลยนะคะ เสียงนะคะ นี่คือตามสภาพเก่านอกนะคะ ที่ลูกค้ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างที่เห็นนะคะ ใบมีดไคเฮงลีนะคะ อันนี้เจ็ดฟุตนะคะ เราโชว์ step กันให้ดูก่อนเลยนะคะ ว่าขึ้นลงกันได้ปกตินะคะ อ่ะอีกสักหนึ่งรอบและอีกหนึ่งรอบ เชิบเชิบนะคะนี่พร้อมกระจังหน้าของชอด่านช้างนะคะตัวนี้เป็นสองเพลานะคะเจ็ดสิบห้าแรงม้าและแน่นอนว่าเขาเป็นปั๊ม เอช ไอ ดี โตด้วยนะคะแล้วก็เป็นเสื้อลายแต่ด้านหลังเขาเป็นสามสูบและพร้อมมีตู้แอร์นะคะซึ่งลูกค้าก็คือเพิ่มเติมก็คือมีติดฟิล์มนะคะแล้วก็อ้าพิเศษตรงนี้นะคะยางใหม่นะคะ สิบหกจุดเก้าสามศูนย์ นะคะพร้อมกระทะใหม่ที่เพิ่มเติมเข้าไปรถคือดูแบบใหม่มากหล่อมากแต่อยากจะบอกว่าเขาคือสีเดิมอะไรเดิมนะคะคลาสสิกเดิมๆเลยนะ ตามสภาพเก่านอกที่เราเช็คระบบรั่วซึมให้เก็บระบบให้นะคะแล้วก็ทำเพิ่มเติมอย่างที่เห็นนะคะอ่ะไปดูด้านหลังกันนิดนึงอันนี้คือเอามาต่อให้ดูนะคะว่าผ่านสามนี่ใช้กันได้ปกติเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของเก่านะคะที่ของของเรานะที่เราเอามาลองใช้นะคะแล้วเราก็มาทดลองนะคะว่าขึ้นลงได้ปกตินะคะ เรียกว่าอันนี้โชว์พิเศษนะคะอันนี้ไม่ลูกค้าไม่ได้เพิ่มเติมไปซึ่งว่าถ้าเรามีอุปกรณ์แบบนี้คือใช้งานได้เลยนะคะดูวิดีโอกันนิดนึง เดี๋ยวนะคะอันนี้เลิศมากเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง กล้องไม่เห็นไอ้นี่ชัดเจนมากเรียกว่าระบบใช้ได้ปกติทั้งหมดนะคะอย่างตัวแขนกลางนี่ลูกค้าคือเพิ่มเติมไปนะคะไม่ได้มีมาตัวจ้ำตัวนี่คือมีเดิมๆของเขานะคะอยากจะบอกเลยว่าคือสีเดิมคือหล่อมาก นี่แค่ติดฟงติดฟิล์มเท่านั้นนี่แอร์ นี่เลยโชว์นะคะบางคลิปที่เราไม่ได้เห็นนะคะแต่คลิปนี้คือโชว์ให้ดูเลยนะคะว่าใช้งานได้ปกติอ่ะเราไปดูข้างในกันนิดนึง ก่อนที่จะ เคลื่อนย้าย รถนะคะขอดูข้างในค่ะข้างในคือระบบมันรู้สึกว่าแดดแดงตามาก แอร์เย็นพร้อมอะไรพร้อมนี่ไฟคือมานะคะเดี๋ยวเปิดไฟให้นิดนึงขอโชว์ดูไฟหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนี่แอร์เดิมๆของเขานะคะก็คือมีเช็คระบบไปเก็บเออเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง มีแค่ เก็บตรงระบบนะคะว่า เออเขาเรียกว่าเก็บระบบว่าเติมน้ำยาแอร์นะคะซึ่งแอร์ใช้ได้เนกล้องกลางวันแบบนี้นะคะนี่ไฟระบบพร้อมนะคะคือด้านในเขาก็ติดนะคะนี่เป็นกระจังหน้าเราก็เลยเพิ่มเติมด้านข้างไปให้นะคะข้างบนพร้อมอะไรพร้อมด้านข้างพร้อมนะคะและและไปดูด้านหลังอีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่ ว้าว แสงแดดที่แยงตายังไม่หล่อบาดใจเท่ากับตัวห้าศูนย์สามศูนย์คันนี้นะคะที่ไปกำแพงนะคะนิดนึงนิดนึงฟังเสียงเครื่องกันอีกนิดนึงค่ะ เก่านอกตามสภาพที่เสียงเครื่องแบบช่ำช่ำช่ำนี่เลยค่ะห้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดสิบห้าแรงม้านะคะเป็นสองเพลานะคันหน้าตัวนี้เป็นคันหน้าญี่ปุ่นนะคะแล้วมีอย่างที่เรียนคือยางอันนี้ด้านหน้าพียางเดิมอะไรเดิมนะคะ ส่วนด้านหลังก็คือลูกค้ามีเพิ่มเติมเป็นยางใหม่ไปเลยนะคะเป็นไซส์ใหญ่เลยอ่ะเรารอชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขับเคลื่อนแบบนี้กระทัดรัดแบบนี้นะคะซึ่งทำ คันนี้คือมีตู้แอร์แล้วก็แอร์เดิมเขาเย็นนะคะก็เลยมีติดตั้งแค่ฟิล์มใช้ๆนะคะแล้วก็ชุดใบมีดใหม่นะคะส่วนด้านหลังที่ใส่ให้ดูคือจะบอกว่าสามารถใส่ได้นะคะใบผ่านสามหรือว่าผ่านเจ็ดนะคะ อุ๊บอุ๊บ นิดนึงนิดนึง โหดูเอาจริงๆคือเขาดูแบบ ดูใหญ่กว่าเดิมนะพอเปลี่ยนขนาดยางนะคะปกติก็จะเป็นยางบางกว่านี้มานะคะของเมืองนอกนะแต่อันนี้คือเป็นเราเรียกว่าใส่ยางใหม่ไปเลยทีเดียวเป็น สิบหกจุดเก้าสามศูนย์ นะคะด้านหลัง หล่อเลิศมากอย่างที่เรียนไปนะคะไม่ใช่แค่รั่วซึมอย่างเดียวนะคะเขาจะมาต้องไล่ระบบด้วยนะคะว่าทุกระบบใช้งานได้นะคะเบรกเบอร์อะไรพร้อมหมายถึงว่าเรียบร้อยนะคะเกียร์เข้าได้ปกตินะคะ แล้วคือเครื่องเดิมๆคือ หล่อมาก อยากว่ารู้หล่อแค่ไหนนะคะคันนี้เขาไปกำแพงเพชรแล้วค่ะต้องขอบคุณลูกค้าจากกำแพงมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เสียสละเวลามาแล้วก็สั่งจองแล้วเพิ่มเติมความหล่อความเข้มของ ห้าศูนย์สามศูนย์ นะคะฟอร์ดคันนี้ของชอด่านช้างเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยตัวจริงที่นี่ที่เดียวขอบคุณค่ะ เจอกันนะครับ เป็นไงบ้างคะนี่คือเลยต้องเรียกว่าคลาสสิกแบบ ห้าศูนย์สามศูนย์ นะคะ เจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะกำลังไปช่วยงานอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะส่วนคันอื่นๆนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะส่วนอะไรจะเป็นชอด่านช้างขายอะไรรถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะ หรืออยากกิ้งก้างโทรหาก็ ศูนย์หกสาม นะคะ เก้าสองหกสี่หนึ่งห้าหก นะคะส่วนฝ่ายอะไรก็จะเป็น ศูนย์เก้าสอง หกหกสี่ สี่เก้าหกสี่ นะคะพวกเรานะเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะเงาเงาเบื่อๆนะคะ TikTok เราได้นะแล้วก็ ไอ จี อ่ะ นิดนึงไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะติดตามให้เราหน่อยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ของ YouTube เรารีรันกันได้นะคะแต่อยากให้มาหาเจอกันนะคะต้องก่อนจะไปขอบคุณลูกค้าจากกำแพงเพชรอีกครั้งนะคะและ เอฟ ซี ทุกคนและก็ทุกท่านที่ผ่านเข้ามานะคะเรารอแบบนี้กิ่งกลางมามาหากันได้นะคะวันนี้ก็ ฝากคลาสสิก ห้าศูนย์สามศูนย์ ปั๊ม เอช ไอ ดี โต เจ็ดสิบห้า แรงม้าท้ายเป็นสามสูบแต่ก็ยังเป็นฟอร์ดที่ปราดเปรียวกระทัดรัด สู่อ้อมใจค่ะนะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ มาชอด่านช้างแล้วนึกไม่ออกนะคะว่าจะทานข้าวที่ไหนนะคะแนะนำเลยค่ะไร่ชมอินนะคะข้าวกลางวันก็มาได้นะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะถึงสองทุ่มนะคะครัวเราเปิดด้านในเลยค่ะไร่ชมอินรับรองว่าไม่ร้อนแน่ส่วนตอนเย็นนะคะแบบนี้บรรยากาศรำเลิศอาหารอย่างที่เห็นนะคะพร้อมอย่างวันเสาร์นะคะมีดนตรีสดให้ฟังด้วยเจอกันค่ะไร่ชมอิน